นะครับ ดูแล้วเนี่ย ไม่มีคนงานเลยนะบุรี โลตัสพระราม2นะครับ มี การเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย9นะครับพระประแดง กาญจนาภิเษกนะครับ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ 27 ธันวาคม 2567 นะ มาดูถนน พระราม2นะครับ ไปออกกาญจนาภิเษกนะว่ารถจะเยอะหรือเปล่านะครับวันนี้ อันนี้คือถนนพระราม2นะครับ ฝั่งขาเข้า จากบางขุนเทียนนะ งานก่อสร้างนี่น่าจะหยุดกันแล้วนะครับ ดูแล้วเนี่ย ไม่มีคนงานเลยนะ จุดนี้อยู่แถวแถวโลตัสพระราม2นะครับ เครื่องจักรรถยกรถเครนนะครับเขาก็พับ เครื่องพับหัวกันหมดแล้วนะครับนี่ไม่มีคนงานแล้วนะครับน่าจะหยุดกัน ช่วงเทศกาลปีใหม่นะ เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ วันนี้ผมก็จะเข้าไปเก็บงานกับช่างเย็บนะครับแถว หนองแขมนะครับ แล้วก็ พระราม2บางมดนะครับ2ที่ ตอนนี้ก็ เพิ่งออกมาจากบ้านนะครับเดี๋ยวจะรีวิว บรรยากาศจากถนนพระราม2นะครับขึ้นสะพานยูเทิร์นตรง แยกหัวกระบือนะครับ แล้วก็ไปออกกาญจนาภิเษก วันนี้รถเยอะนะ 8:30 นะครับ รถก็ยังเยอะอยู่ สะพานยูเทิร์นนะครับตรงแยกหัวกระบือ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะ ปีนี้ไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะครับ พี่น้องก็ถามมานะครับว่า Bao rin ไปต่างจังหวัดหรือเปล่านะครับ เพิ่งจะไปเมื่อปลายเดือน พฤศจิกานะครับ ก็จะไปอีกทีก็นู่นแหละสงกรานต์ ก็ยูเทิร์นกลับมาเป็นฝั่งขาออกนะครับ พามาดูจุดนี้นะครับจุดใหญ่ๆอีกจุดหนึ่ง แถว เคหะ การไฟฟ้านะครับแล้วก็เคหะธนบุรี โลตัสพระราม2นะครับ แล้วก็จะออกไปทางวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ สำหรับถนนพระราม2สมุทรสาครภาคใต้นะครับก็ตรงอย่างเดียวนะ วิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าใครจะไปทางบางบัวทองบางแคบางปะอินก็ค่อยออกซ้ายไปเข้าวงแหวนนะ ถนนวงแหวนฝั่งตะวันตกนี่มันไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนกับวงแหวนตะวันออกนะครับ มันจะมีทาง ต่างระดับแล้วก็ทางคู่ขนานแค่นั้นเองนะ นี่นะครับจุดใหญ่ๆที่อยู่หน้าโลตัสนะครับ ก่อนที่จะ ข้ามถนนวงแหวนไปทางสมุทรสาครนะครับแล้วก็จะมี การเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 9 นะครับพระประแดง กาญจนาภิเษกนะครับ ใหญ่นะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ผมก็จะออกทางขนานนะครับ แล้วก็จะไปกาญจนาภิเษก สำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ภาคใต้ก็ตรงไปเลยนะครับ ถ้าจะไปทางภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางตอนบนนะครับก็ออกทางคู่ขนานตรงนี้นะ ออกทางคู่ขนานเสร็จแล้วก็ วิ่งไปตามป้ายบางแคนะครับ ป้ายบางมันจะมีป้าย ทางด่วนนะครับพระประแดงบางนาก็ชิดซ้ายสุดเลยนะ ถ้าบางแคก็ วิ่งกัน2เลนกลางนะครับ สมุทรสาครก็ตรงไป ชิดขวาก็กลับรถนะครับ ผมจะไป กาญจนาภิเษกนะครับวงแหวนก็มาทางนี้นะครับ ทางบางแค จตุจักร วันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ไปวิ่งเก็บงานเสร็จก็จะไปขับแก๊ปกันต่อนะ ช่วงใกล้ปีใหม่นี่ งานก็คงจะพอมีนะครับขับแก๊ป นี่ทางด่วนนะครับนี่ด่านบางขุนเทียนนะ โล่งเลยนะครับรถบรรทุกรถ ใหญ่นี่ไม่ค่อยมีกันเลยนะครับนี่ด่านบางขุนเทียน นี่คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับ สะพานที่เห็นด้านบนนี่ก็คือ ไปทางสมุทรสาครนะ อันนี้เป็นถนนวงแหวนนะครับกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตก รถก็ ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับนี่รถบรรทุก ก็น้อยนะ คนก็เริ่มออกต่างจังหวัดกันเยอะแล้วนะครับทยอยกันไปนะครับ สำหรับถนนกาญจนาภิเษกเส้นนี้นะครับใครที่จะไป คนที่อยู่ทาง กรุงเทพด้านในนะครับขึ้นทางด่วนดาวคะนองมาลงถนนพระราม2แล้วก็มาออกทางนี้ได้เลยนะครับวงแหวน ไป ทางบางบัวทอง บางใหญ่นะครับบางปะอินเลย ไปออกพหลโยธิน ไปสระบุรีโคราชได้เลยนะครับ ไม่มีไฟแดงนะครับตรงอย่างเดียว มือใหม่ก็ไปได้นะครับ ไปตามเส้นทางหลักเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทั้งนั้นนะครับไปออกพหลโยธินเลย พอเห็นป้ายสระบุรี เราก็ ออกไปเลยนะครับออกพหลโยธินไปเลย วันนี้วันที่ 27 ธันวาคมนะครับ วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนก็จะกลับกันเยอะนะ เพราะว่าคนไทยส่วนมากก็จะมี รถกันแทบทุกบ้านนะครับ มาทำงานกรุงเทพก็จะมี รถส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยนะ คนที่ขึ้นรถบขส.รถไฟก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับก็ยังแน่นเหมือนเดิมแหละ ส่วนมากคนที่ขึ้นรถไฟรถบขส.นี่ก็จะเป็น ทางพี่น้องฝั่งลาวนะครับสปป.ลาวนะ เวลาเขากลับบ้านเขาก็จะไปขึ้นรถ ที่หมอชิดนะบขส.หมอชิด แล้วก็ บางคนก็จองตั๋วรถไฟไปเลยนะครับไปถึง ไปต่อไปเวียงจันทร์เลยก็มี เดี๋ยวนี้ก็มีรถไฟวิ่งตรงนะครับจาก กรุงเทพอภิวัตรไปถึงสถานี คำสวาทนะครับเวียงจันทร์ ถือว่าข้ามประเทศไปเลยนะครับเหมือนกับที่มาเลเซียนะครับไทยกับมาเลเซียนี่ก็ นั่งรถไฟข้ามประเทศไปเลย ไทยลาวก็เหมือนกันนะครับ แต่กับเขมรนี่ไม่รู้นะ เส้นทางออกต่างจังหวัดนะครับภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ใครที่ทำงานอยู่กรุงเทพทางฝั่งธน ไม่ต้องไปขึ้นทางด่วนด้านในนะครับ ออกเส้นนี้ได้เลยขับง่ายนะครับตรงอย่างเดียว สังเกตป้ายบางบัวทองไปก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปก็ให้สังเกตป้ายบางปะอิน ไปเรื่อยๆเลยนะครับไปจนถึงสุดเลย พอสุดป้ายบางปะอินก็จะเห็นป้ายสระบุรีนะครับ ทีนี้ก็ สบายใจเลยเห็นป้ายสระบุรีแล้วก็ขับไป เลี้ยวขวาเข้า ถนนมิตรภาพไปเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับถนนนี่กว้าง ทางคอนกรีตนะครับ ทางคอนกรีตนี่คนลาวเขาจะเรียกว่าเป็นทางเบตงนะครับ แต่สำหรับ ประเทศไทยเขาเรียกทางคอนกรีตนะ ถนนคอนกรีตนะ ส่วนสปป.ลาวเขาจะเรียกถนนเบตงนะครับ บ้านเราเรียกทางลาดยางบ้านเขาก็จะเรียกทางปูยางนะครับ ขับสบายชิวๆกันเลยนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ จากบางขุนเทียนนะครับไปบางแค บางบัวทองบางปะอินนะครับบางใหญ่ ปทุมธานีอยุธยานะครับใช้เส้นนี้ สังเกตป้ายไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ วิ่งตรงอย่างเดียว ถนนหนทางนี่สะดวกนะครับ จากกรุงเทพถึง หมู่บ้านบ้านนอกเลย ชนบทกันเลยนะครับ ทางลาดยางทางคอนกรีตนะครับไม่มีทาง ดินแดงไม่มีทาง หลุมบ่อนี่ไม่มีเลยนะ แต่อาจจะมีทางที่บางเส้นก็มีชำรุดมั่งนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆนะ สำหรับพี่น้องที่จะไปทาง บางปะอินนะครับตรงอย่างเดียวนะครับเห็นป้ายบางปะอินแล้วก็ตรงอย่างเดียว ผมจะออกตรงนี้นะครับจะไปเข้าเพชรเกษม ไปเก็บงานที่หนองแขมนะครับ ออกตรงนี้ก็จะไป เพชรเกษมนะครับหนองแขมบางแค ท่าพระวงเวียนใหญ่นะครับหรือว่า ออกซ้ายไปก็จะไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นครปฐมเลย ก็ชิดขวาก็เหมือนเดิมนะครับกลับรถยูเทิร์นนะครับ มาทางนี้ก็มาออกเพชรเกษมนะ จะไปเดอะมอลล์บางแคหรือว่าจะไปหนองแขม อ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับ มาทางนี้เลย ใครที่จะไปทางหนองแขมก็ มาทางซ้ายนะครับ ใครที่จะไปทางบางแคก็ไปทางขวานะ ทางขวาจะเป็นทางไฟแดงนะครับ มาถึงตรงนี้ก็มีรถบรรทุกเยอะอยู่นะหลายคันอยู่นะ ก็ขนส่งนะครับขนส่งสินค้าออกไป ต่างจังหวัดหรือว่าไปข้ามไปทาง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับลาวเขมรพม่าเนี่ย รถขนส่งเขาก็จะมีตลอดเวลานะ ออกซ้ายนะครับ ไปทาง นครปฐมนะครับอ้อมน้อยอ้อมใหญ่หนองแขมนะครับ ออกขวาก็ไปทางเดอะมอลล์บางแค รถก็ยังเยอะอยู่นะครับถนนเพชรเกษม ขาออกนะครับ คนที่ยังทำงานอยู่ก็เยอะนะครับช่วง วันศุกร์นะวันนี้วันศุกร์นะครับอาจจะบางคนอาจจะทำเป็น ถึงวันเสาร์นะครับอาทิตย์ก็หยุดไปเลยนะยาวๆไปเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ